โดยปัจจุบันนะครับตลาดที่จีนนั้นได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพของทุเรียนสดที่มีคุณภาพและก็มีมาตรฐานยิ่งขึ้นครับ ประกอบกับที่เวียดนามนะครับเป็นประเทศที่สองที่สามารถส่งออกทุเรียนสดไปยังจีนได้ การที่ประเทศไทยจะรักษาตลาดทุเรียนสดในจีนนะครับ ต้องเน้นการส่งออกทุเรียนที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานความเป็นทุเรียนไทย และการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขพืช ตามข้อตกลงในพิธีสารการส่งออกผลไม้สดไปยังจีนครับ โดยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าจะมีผลผลิตทุเรียนคุณภาพมาตรฐานส่งออกตลาดจีนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตันด้วยกันครับ ดังนั้นนะครับการทำงานในลักษณะบูรณาการระหว่างเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร สมาคม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ผู้ประกอบการการส่งออก โรงคัดกรอง สมาคมหน่วยงานท้องถิ่น หน่วยงานในพื้นที่ ร่วมกันกำหนดทิศทางทุเรียนไทยในจีนครับ เพื่อหาจุดเด่นนะครับ และก็ความแตกต่างจากประเทศคู่แข่งที่มีราคาถูกกว่าครับผม โดยมีการเน้นการผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และก็มีการจัดการปัญหาทุเรียนอ่อนนะครับ รวมถึงมีการยกระดับคุณภาพของทุเรียน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ให้มีความมั่นใจในการเลือกซื้อทุเรียนไทย รวมถึงการปฏิบัติตามพิธีสารการส่งออกผลไม้จากไทยไปยังจีนอย่างเคร่งครัดครับ ก่อนที่ไทยนั้นจะเสียตลาดไปให้กับคู่แข่งที่เป็นเวียดนามนะครับ ซึ่งกำลังมีการเติบโตขึ้นมาในทุกวันนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุเรียนนะครับ และนี่คือทั้งหมดของลั่นทุ่งนิวส์ในวันนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ